แล้วตอนนี้เราก็มาถึง LA กันแล้ว เย้ ออสการ์ทุกปีต้องจัดที่นี่เท่านั้น ทุกปีคือจะมีพรมแดงเลยนะส่งมาว่า เฮ้ย เรามียอดที่ต้องจ่ายเนี่ยทั้งหมดประมาณ 269 US ดอลลาร์ซึ่งคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณแบบ10,000อ่ะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับวินอีกแล้วนะในช่อง winkong เย่ วันนี้วินก็ยังอยู่ที่ซานฟรานแต่กำลังจะขับรถไปที่ LA ซึ่งวินก็ไปเช่ารถมาอีกแล้ว แล้วได้มาเป็นคันนี้เป็น Ford Explorer ปี 2021 เลยนะ ก็คือว่ารถใหม่มากๆ เพิ่ง 2,000 กว่าไมล์เท่านั้นเอง หรือว่าคิดเป็น กิโลเมตรก็ประมาณแบบ 4,000 กว่าๆแค่นั้นเอง ที่เราต้องใช้รถใหญ่เนี่ย เพราะกระเป๋าของคุณ NOBLUK กับคุณ TABBII K เนี่ย เยอะมากๆจริงๆ คือแบบถ้าใช้รถเล็กก็คงไม่พอ มาไปดูท้ายรถกันดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูภายในรถนะ นี้ก็จะเป็นจอแสดงผล คือแบบเป็นจอใหญ่มาก ก็มีตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็ พวกเกียร์พวกอะไรพวกเนี้ย จะเป็นแบบหมุนนะ เหมือนคล้ายๆของจากัวเลยอะ ภายในก็จะมีเบาะ7ที่นั่ง ไป อันนี้ก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะ และที่สำคัญเจ๋งกว่านั้น คือเบาะ7ที่นั่งใช่ไหมพับเบาะ กดตรงนี้ปุ๊บ อันเนี้ยลงสองข้างเลยนะ เป็นไฟฟ้าด้วย โหดมาก โอเค แล้วเราก็จะมีที่ใส่กระเป๋าขนาดใหญ่มาก ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใส่ของพอหรือเปล่านะ เราก็กำลังจะขับรถไป LA แล้วนะทุกคนดูสภาพคุณนพลักษ์
หลุมหมา
ก็คือ เหลือเท่านี้ เพราะว่ากระเป๋าของทุกท่านเต็มที่มากๆเล
8 ใบ3คน8ใบ
ย
ไม่ธรรมดาแล้วพี่ทราย
เราก็เลยจะไปกันสภาพนี้นะคุณ เดี๋ยวเจอกันที่ LA แล้วตอนนี้เราก็มาถึง LA กันแล้ว ตอนนี้ก็ 6:30 แล้วนะ จริงๆออกจากบ้านตั้งแต่ 11 โมง ประมาณ 11 โมงอ่ะ 6 ชั่วโมงครึ่ง แล้วแบบเป็นการขับรถที่ยาวนานที่สุดของวินในชีวิตเลยนะ คือวินไม่เคยขับรถเกินแบบ 3 ชั่วโมงเลยนะ ปกติอ่ะ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าคันนี้เขามีแบบ lane keeping แล้วก็มี adaptive cruise control ด้วย ก็คือมันจะเบรกเองตามคันหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็แบบช่วยเลี้ยวให้อะไรอย่างเงี้ย ก็โชคดีเหมือนกันว่าที่ได้คันนี้มา ไม่งั้นคงเหนื่อยกว่านี้เยอะ โอเค วันนี้ก็คงไม่ได้ไปไหนแล้ว เดี๋ยววันนี้จะขอตัวไปนอนก่อนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มินก็จะพาไปเที่ยวนะ ว่า LA มีอะไรเที่ยวบ้าง ฮัลโหลทุกคนต้องขอโทษด้วยที่สัญญาว่าจะพาไปเที่ยวแล้ววันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยพอดีมีเรื่องระทึกนิดนึงเอาเป็นว่าจะมาเล่าเรื่องให้ฟังแทนละกันคือเมื่อเช้าเนี่ยวินตื่นมามันเจอกับข้อความที่แบบเครือข่ายโทรศัพท์ของที่เนี่ยส่งมาว่าเฮ้ยเรามียอดที่ต้องจ่ายเนี่ยทั้งหมดประมาณ269 US ดอลลาร์ซึ่งคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณแบบ10,000อะทุกคนซึ่งแบบเฮ้ยมันเยอะมากอะแล้วก็ไม่รู้จะทำไงเราก็เลยโทรไป call center ซึ่ง call center ก็ขอรหัสแบบ passcode อะไรสักอย่างหนึ่ง6ตัวซึ่งเราบอกเฮ้ยเราไม่มีคือเราไปเปิดที่ร้านร้านหนึ่งที่แบบมันเขียนว่า T-Mobile เลยคือ T-Mobile เนี่ยเป็นเครือข่ายมือถือของที่นี่ก็เหมือนแบบพวก 2AIS DTAC อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าอันนี้คือชื่อ T-Mobile แล้วชื่อร้านมันก็เป็นชื่อ T-Mobile แล้วก็ดูแบบอยู่ในห้างใหญ่โตก็ไม่ได้มีอะไรใช่ป่ะแล้วก็ไปเปิดมาแล้วคือตอนที่เปิดเราเสียค่าซิมคนละ60 US ดอลลาร์นะก็คือมีวินกับพี่แท็บทั้งหมด2คนก็รวมเป็นประมาณแบบ120 US ดอลลาร์หรือประมาณแบบ 4,000 กว่าบาทอะซึ่งเราก็บอกเขาแล้วนะว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวซึ่งเราจะอยู่อเมริกาเนี่ยประมาณ1เดือนกับอีก2อาทิตย์เท่านั้นอยากได้แค่นี้ส่วนใหญ่ไม่เน้นโทรเน้นเล่นอินเทอร์เน็ตเขาก็บอกโอเคได้เลยคนละ60 US ดอลลาร์คือ you จะสามารถใช้ได้ไม่จำกัดโทรไม่จำกัดอินเทอร์เน็ตไม่จำกัดเราก็เลยแบบอ่ะเราจ่ายไปแล้วแล้วทำไงล่ะพอไปถึงร้านก็เลย find out ว่าเบอร์ที่เราเอาไปเปิดมา มันไม่ใช่เบอร์เติมเงินนะทุกคนมันเป็นเบอร์รายเดือนซึ่งจริงๆเราต้องจ่ายเขาทุกเดือนแล้ววินก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงเพราะเราเป็นนักท่องเที่ยวใช่ปะเราก็บอกเขาไปแล้วว่าเราอยู่ประมาณเดือนกับอีก2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบทำกับเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยร้านที่อยู่ไปเปิดอ่ะมันไม่น่าจะใช่ร้าน T-Mobile จริงๆสรุปคือมันคือ third party ของ T-Mobile ก็คือเป็นแบบเป็น dealer ของ T-Mobile อีกทีนึงแต่ว่าที่เนี่ยสามารถใช้คำว่า T-Mobile ได้เลยแล้วก็แต่งร้านเหมือนของ T-Mobile เป๊ะเลยสรุปก็คือเขาเอาบัตรประชาชนของพี่แท็บเนี่ยไปเปิดเบอร์ทั้งหมดอ่ะ3เบอร์ก็คือมีเบอร์วินเบอร์พี่แท็บเบอร์อีกเบอร์หนึ่งคือใครใช้ก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าสุดท้ายเรามาคิดยอดรวมกับใน account ของเราแล้วไม่ใช่แค่นั้นจ้าเขายังทำสมัครพวกประกันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้วก็สมัครแบบ hotspot ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบิลก็เลยออกมาประมาณ269 US ดอลลาร์ตอนเนี้ยคือประมาณ6โมงแล้วยังไม่รู้เรื่องเขาเพิ่งโทรมาบอกวินว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวแบบ manager ที่ร้านนั้นน่ะยังไม่อยู่ยังสรุปเรื่องไม่ได้เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้ manager ติดต่อหา T-Mobile แต่เช้าว่าสรุปเรื่องราวเป็นยังไงนะแต่คือแบบก็เลยงงว่าเวลาเราจะมาทำอะไรหรือว่าเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใช้บัตรประชาชนหรือว่าใช้หลักฐานทางราชการเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะเอาจริงๆคือก็ไม่คิดว่าเจอเพราะว่าจริงๆอะมาอเมริกาค่อนข้างหลายรอบแต่ว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้วันนี้ก็เลยต้องไปเปิดเบอร์ใหม่อีกเบอร์หนึ่ง30 กิกโดนไป50 US ดอลลาร์จริงๆอะเสียแค่นี้ก็พอแล้วอะไม่ต้องเสีย60 US ดอลลาร์ก่อนหน้าเนี้ยเพราะว่าแบบ30กิกะไบต์เนี่ยวินว่าจริงๆใช้ได้ทั้งทริปเลยนะเพราะโรงแรมแล้วก็ Airbnb ที่วินนอนทุกที่เนี่ยมี Wi-Fi ทั้งหมดยังไงก็วันนี้ก็คงไม่ได้ไปไหนละครับเดี๋ยวจะเดินไปยิมยังไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อีกทีนึงเนาะ ฮัลโหลทุกคน วันนี้ตามสัญญาที่ว่าจะบอกว่าจะพาไปเที่ยวเนี่ย ก็คือว่าจะพาไป Walk of Fame Walk of Fame เนี่ยก็คือ Hollywood นั่นเอง เป็นแบบจุด attraction หนึ่งของ LA เลยนะ ที่มาแล้วยังไงก็ต้องไป แต่วันนี้เนี่ยเรียก Uber ไม่ได้สักทีหนึ่ง ก็เลยจะพานั่ง metro หรือว่ารถไฟใต้ดินนั่นเอง เดี๋ยวไป เราก็ต้องหาทางไปกันนะเพราะว่าวันนี้เรียก Uber ไม่ได้จริงๆงงมากทำไมแบบ ทั้งแพงแล้วก็เรียกไม่ได้ด้วยขนาดยอมจ่ายแพงแล้วก็ยังเรียกไม่ได้ คือแบบจาก downtown ไป Hollywood อ่ะเขาคิดอยู่ที่ประมาณ 45 US ดอลลาร์หรือประมาณแบบ 1,500 บาทอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบงงปกติทุกวันน่ะที่เช็คราคาคืออยู่ Uber อยู่ประมาณแบบ 20 กว่า US ดอลลาร์เท่านั้นเอง อันนี้ก็ขึ้นไปเท่าหนึ่งแถมเรียกไม่ได้ด้วยนะ ก็เลยต้องไปรถใต้ดินจ้า นี่แล้วค่า metro นะ เป็นแบบเหมาจ่ายนะก็คือว่าไอ้ tap fee เนี่ยไม่แน่ใจมันเหมือนเป็นการ์ดค่าการ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่าทริปเนี่ยแค่ 1.75 เองนะถูกมากๆ เราก็จะใส่แบงค์5เข้าไป โอเค นี่เลย มันเหมือนเป็นเหมาจ่ายอะลงป้ายไหนก็เท่านี้จ้า นี่แล้วเราก็ได้มาแล้วค่า2 US ดอลลาร์เนี่ยเป็นค่าการ์ด คือค่าเดินทางเนี่ยแค่ 1.75 นะทุกก็เดี๋ยวตอนขากลับเราก็เอามาเติมเงินแล้วเราก็ใช้ต่อ metro ที่นี่เขาก็ดูโล่งดีเนาะ จริงๆก็เดินออกมาไกลพอสมควรเหมือนกัน ก็เลยไม่มั่นใจว่าสถานีไหน ไอ้แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง อันนี้ งงไปหมด ขึ้นรถไฟครั้งแรก หาทางก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าต้องขบวนนี้หรือเปล่า เพราะว่า อ๋อ อันนี้มันเป็น purple line คือแบบชานชาลาหนึ่งอ่ะ มันมีได้หลายลายด้วยนะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบ exchange station อ่ะ ไม่แน่ใจว่า เมื่อกี้เป็นสายสีม่วง แต่เดี๋ยวเราก็ต้องรอทางนี้แหละ แต่ต้องเป็นสายสีแดงนะทุกคน สายสีม่วงไปไหนก็ไม่รู้ ถึงแล้วนะทุกคน นี่ ขึ้นไปดูกันดีกว่า สถานีนี้ก็จะอยู่ตรงทาง Hall of Fame เลยนะ Hall of Fame คือถนน ที่มีแบบนี้ทุกคน เห็นไหมมันก็จะจารึกว่าใครทำอะไรอะไรยังไง พอขึ้นมาจากรถไฟเนี่ย เดินมาทางด้านซ้ายนิดนึงเนี่ย ก็จะเจอตึกนี้ นี่ ตึกนี้เนี่ยเป็นตึกที่วินคิดถึงมาก ๆ เพราะตึกนี้เนี่ยเป็นที่อยู่ของโรงเรียนสอนการแสดงที่ชื่อว่า Stella Adler Acting Academy ซึ่งเป็นโรงเรียนการแสดงที่วินเคยมาเรียนถึง 2 รอบด้วยกันเลยนะเนี่ยแหละมันก็เรียนจากที่เนี่ยแต่ว่าตอนเนี้ยมันด้วยโควิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยยังไม่ได้เปิดคลาสใดๆทั้งสิ้น นี่เห็นไหม นี่ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะอยู่ข้างในนี้เข้าไปปุ๊บก็จะมี theater ด้วยนะทุกคนมีถึง2 theater ด้วยกัน แล้วก็มี classroom เยอะมากๆเลย สามารถเรียนเป็นแบบประกาศนียบัตรได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ติดต่อครูไปแล้ว แต่ครูเขาบอกว่าตอนนี้ ด้วยโควิดก็เลยไม่มีคลาสไม่มีเรียนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะเสียดายไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ดูข้างในแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรทุกคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตก็คงจะกลับมาเรียนอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เนี่ยที่ไม่เหมือนในไทยเนี่ย ก็เพราะว่าส่วนใหญ่ในไทยเนี่ย acting ที่สอนสอนกันอยู่ส่วนใหญ่จะเป็น method acting นะ ก็จะใช้แบบคล้ายๆ แบบการ memory recall หรืออะไรต่างๆ นานานู่นนี่นั่นเป็นเทคนิคมากมายใช่ไหม แต่ว่าที่เนี่ยก็จะเป็นอีกสายหนึ่งจะเป็นสายแบบพวก lucid body อะไรอย่างเงี้ยเป็นของแบบอาจารย์เฟย์ซิมสันวินรู้สึกว่าเทคนิคเนี้ยสำหรับวินวิน happy มากกว่าก็เลยแบบเรียนที่นี่ เพราะว่าอย่างในไทยเนี่ยยังไม่มี qualified teacher ที่ได้ qualify ของ lucid body เลยนะที่เนี่ยคนที่สอนเนี่ยก็จะเป็น qualified teacher ของ Lucid Body เขาเหมือนกัน ก็เลยมาเรียนดูสนุกดีครับ <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปดูที่อื่นต่ออีกนิดนึงเนาะวันนี้ร้อนสุดๆไปเลยนะหน้าไหม้แน่นอน แดดจ้ามาก แต่ที่ที่เราจะพาไปดูต่อไปเนี่ย เป็นที่ประกาศรางวัลออสการ์ทุกออสการ์ทุกปีต้องจัดที่นี่เท่านั้น ทุกปีคือจะมีพรมแดงเลยนะดารา Hollywood ทุกท่านจะต้องมาที่นี่ ไปไปดูกัน ที่นี่นะทุกคนก็คือ Dolby Theater สถานที่จัดงานออสการ์ทุกปีนะทุกคนนี่ข้างหน้าก็จะมีร้านค้าเรียงรายแบบนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูไม่รู้ว่าเข้าไปได้ถึงขนาดไหนนะทุกคน ซึ่งที่เนี่ยด้านนอกก็จะมีแบบพวกร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะ มันก็จะเป็นคล้ายๆ Plaza Avenue อย่างหนึ่งไปเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆ ก็คือ Chinese Theater นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ รู้สึกว่าที่อ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่ของคนจีนนะ แต่ว่าเขาเนี่ยมีคอนเซปต์แบบว่าพระราชวังจีน แล้วก็เป็นที่โด่งดังมาก เพราะว่า สร้างมาตั้งแต่ประมาณปี 1900 แบบ 20 อะไรประมาณนี้ต้นๆวินจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่คือตั้งแต่ 1,900 กว่าๆแล้วสร้างได้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้แหมคุยขนาดนี้แล้ว ไปดูกันดีกว่า ถึงแล้วนะทุกคนที่นี่ก็คือ Chinese Theater ที่บอกว่าสร้างมาตั้งแต่ 1920 กว่าๆนะก็จะเป็นประมาณนี้ ที่พื้นเนี่ยก็จะมีทั้งลายเซ็นแล้วก็มีทั้งมือการประทับมือประทับรอยเท้าของคนดังมากมายเลยนะอ่านไม่ออกสักคนเลย ใครเป็นใครบ้างเนี่ยมีเข่าด้วยนะไม่ใช่มีแค่นี้ ประตูก็ยังเป็นแบบฉบับของจีนอะไรอย่างเงี้ยข้างบนเห็นไหมมีหินแกะสลักมังกรด้วย แล้วก็ TLC เนี่ยตอนนี้มีทางเดินเชื่อมกับไอ้ Dolby Digital ด้วยนะทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นจุด attraction อีกหนึ่งจุดของ Hollywood เขานะ ก็คือ Madame Tussauds ก็คือพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งเนี่ยแหละ แต่เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมาดูที่นี่ก็ได้เพราะว่าที่ไทยก็มีนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เข้าไปดู สำหรับ Hollywood Hall of Fame เนี่ยวินก็จะพามาดูเท่านี้นะ เดี๋ยววินจะแอบไปกินอาหารไทยก่อน เป็นร้านที่วินชอบมากๆ ตอนที่วินมาเรียนตรงที่ Stella Adler ไปเดี๋ยวจะไปดูกันนะทุกคน ร้านนี้รับรองว่าแบบรสชาติไทยมาก แนะนำได้เลยนะว่าต้องมา ถ้าสมมติมาเนี่ย แวะเยี่ยมร้านอาหารไทยร้านนี้ถูกใจแน่นอน ถึงแล้วร้าน Love to Eat นะทุกคน ร้านนี้เป็นร้านประจำของวินสมัยก่อน ไป ได้มิชลิน 2019 ด้วยทุกคน ร้านนี้นะทุกคนเมนูก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมได้มิชลินด้วย 2019 แล้วก็ราคาอาหารเนี่ยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะแถมมีอาหารหายากให้กินเยอะเลยอย่างเช่น ขนมจีนน้ำยาปูภูเก็ตเห็นไหม23 US ดอลลาร์อันเนี้ยเขียนภาษาไทยด้วย อาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะราคาอยู่ตั้งแต่ประมาณ 10 กว่าๆจนถึง 20 ซึ่งถือว่าไม่แพงนะสำหรับที่นี่ มีของให้กินมากมายทั้งของหายากหาง่าย มีอันนี้ด้วยกุ้งแช่น้ำปลา ส่วนวันนี้วินสั่งเป็นกะเพราหมูสับแล้วก็ add หมูกรอบเข้าไปด้วยพร้อมกับไข่ดาวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายไปอวดคุณแท็บนะเพราะว่าคุณแท็บเนี่ยชอบกะเพราหมูกรอบมากๆเดี๋ยวไปดูอาหารกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะอาหารของวินก็มาแล้วนะอันนี้เป็นกะเพราหมูสับ add หมูกรอบเห็นหมูกรอบปะโหน่ากินมากๆแล้วก็ไข่ดาวเดี๋ยวไปชิมให้ดูดีกว่า มาชิมให้ดูอย่างแรกเลยก็คือหมูกรอบนั่นเอง หมูกรอบเขาก็กรอบได้ที่มากๆเลยนะทุกคน แล้วก็มาเดี๋ยวชิม รสชาติกะเพราหมูสับให้ดูเพราะหมูกรอบเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้รสกะเพราเท่าไหร่เพราะว่าหมูกรอบมันถูกทอดมาแล้วใช่ไหม รสชาติมันก็จะไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่ นี่อันนี้กะเพราหมูสับ เต็มเต็มคำเลย คือต้องบอกนะว่าร้านเนี้ยรสชาติเหมือนไทยแท้จริง ๆ อันเนี้ย กะเพราก็คือ import มาจากกรุงเทพเลยจ้า อร่อย อร่อยมากๆ ถ้าสมมุติมีโอกาสเนี่ย ก็ลองมากินกันดูนะ กับร้าน Love to Eat นะ Love to Eat นะทุกคน เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านโปรดของวินที่นี่จริงๆ กินอาหารเสร็จแล้วนะ แต่ว่ามันจะมีย่านหนึ่งของ Beverly Hills ชื่อ Rodeo Drive หรืออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันสวยมากๆ อยากพาทุกคนไปดูจริงๆ แต่ว่าเช็คค่า Uber แล้ว วันนี้ Uber เป็นอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ Uber แพงมากจริงๆ ไปแค่นิดเดียวอะครับ นั่งรถประมาณแบบ 10 กว่านาทีอะ เขาคิดมาทั้งหมด 60 กว่า US ดอลลาร์ก็เลยคิดว่า โอเค ถ้าเราต้องเสีย1,800เดี๋ยวเราค่อยไปวันหลังดีกว่า วันที่ชวนพี่แท็บกับคุณนุ่นมาด้วย จะได้มีคนหารค่ารถไงทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะไม่ได้ไป Beverly Hills ตรงนั้นนะทุกคน แต่ว่าจะนั่งรถไฟกลับบ้านแบบเศร้าๆ เพราะว่าค่า Uber แพงมาก งั้นวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวพานั่งรถไฟกลับบ้าน แล้วก็ พาไปดูในบรรยากาศใน downtown ดีกว่านิดหน่อยแถวๆบ้าน